ดูให้มวยนี่ไล่
อ่ะตอนนี้อยู่กับ
กูบอกแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ศักดิ์เล็กครับ สวัสดีครับศักดิ์เล็กครับ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้น้อง
ก็มีอืดนิดหน่อยครับหยุดนาน
อืม
โควิด
ก็หยุดโควิดไปนานอืดนิดนึง
ครับ
นะวันนี้ก็มีเสียวๆหน่อย
ใช่ครับ
อ่ะเป็นไงคู่ต่อสู้มาแข็งแกร่งมากไหมวันนี้
ก็ใช้ได้เหมือนกันครับก็เหมือนกัน
อืมแต่ว่าเราก็ผ่านมาได้
ผ่านได้
ตอนนี้น้ำหนักที่ดีที่สุดเท่าไหร่
ก็หลังกลับมาจากโควิดก็ว่าสิบห้าแต่ว่าก็บีบบีบว่าสิบสามนะ
ร้อยสิบสามต่อยได้
ได้ได้ขยับลงไปค่ะ
กลางกลางกลางคืนต่อยได้ว่าสิบสองว่าสิบสาม
อ๋อ
แต่กลางวันขอว่าสิบสี่สิบห้าดี
ครับ
ครับ
อ่ากลางวันร้อยสิบสี่สิบห้า
ครับ
นะครับอ่าน้องเปรมวันนี้เป็นไงบ้าง
ค่ะสวัสดีค่ะ ก็ คิดว่ายกห้าคิดว่าเขายังทำไม่ดี เพราะว่าเราบอกว่าโอเคให้คุม แต่เหมือนเขายังดีว่าเดินขู่ไปอีกเขายังเดินกลายเป็นว่าแบบว่าเหมือนเกมเหมือนเราจะไปไล่ต้อนเขาค่ะ
อ่าอ่า
แต่ก็ดีอาวุธมวยเราชัดเจนค่ะ
อืม
มันก็เลยไม่ไม่ทำให้กรรมการคิดว่าเรายังแพ้อยู่
ครับผมอ่าฝากค่ายศิษย์หนุ่มน้อยหน่อยครับ
ก็ฝากติดตามค่ายมวยสี่เหลี่ยมน้อยสิงห์ป่าตองนะคะ แล้วก็ในมวยเครือทุกคนนะคะ ฝากเชียร์เราด้วยนะคะ เราทำเต็มที่แน่นอนขอบคุณค่ะ
ครับอาศักดิ์เล็กบอกอะไรเป็นแฟนน้อง
ก็ขอบคุณครับที่เชียร์และขอให้ติดตามต่อไปครับ
ครับ
ไฟหน้าดีกว่าเดิมแน่นอนครับ
ไปหน้าไปเตะกับแมนยูเนี่ย <laughs> ลินการ์ด <laughs> โอ้นี่หน้าคล้ายลินการ์ดมากครับเอาสู้ๆครับศักดิ์เล็กครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พอหยุดยกยกห้าเราไปต่อสามแล้วรู้สึกไง พอ
ตอนนี้อยู่กับหยกคีรี
ถ้ามวยสูสีใครถอยเป็นแพ้บอกแล้ว
เป็นไงหยกคีรีเป็นไงบ้าง
เออ
พ่อก็บอกแล้วว่าถอยเป็นแพ้นะคุณผู้ชมมันแล้ว
เฉียดฉิว
วันนี้
เสียดายไหม
ครับไม่ใช่วันธรรมดาพี่
อ่าเอาใหม่
ครับ
ตอนนี้น้ำหนักน้ำหนักเป็นไงดีที่สุดเท่าไหร่
เรือเวทนี้นะครับสิบสี่สิบห้า
สิบสี่สิบห้า นะถ้ามีโอกาสอยากจะต่อยกับศักดิ์เล็กอีกรอบไหม
ครับก็ต้องมีอะครับ
เออคนเดิมไปแหละ
ครับ
ครับผม อ่ะพี่นกน้อยเป็นไงพี่วันนี้
วันนี้ มวยก็เบียดนะแต่ว่ายกห้าเราไปถอยเพราะว่าประชุมเมื่อกี้แล้วว่าถ้าถอยใครถอยแพ้
อืม อืม
เมื่อกี้ป่าประชุมแล้ว
ก็คือ เราตัดสินใจถอยไวไปหน่อย
ถอยไวไปหน่อย
ครับเสียดาย อ่ะนุ่มนิ่ม ต้องมีอะไรไปปรับบ้างมวยเรา
ก็วันนี้ไฟต์นี้อืดดูอืดค่ะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ต่อยมาหลายเดือน
อืม
ค่ะก็ แก้มือได้ค่ะสบาย
คนเดิม
ได้ค่ะ
นะแต่วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะ หลัง
ยกยกสามยกสามไปอืดหน่อย
อืม
ยกสามไม่ค่อยออกอาวุธ
ครับ
ชกมวยยังเก่งๆอยู่ค่ะ